ครับผมขอตอบ ประแจตอบคำถามนี้นะครับ นะครับ ลูกบล็อกเฟืองสามสิบสามฟันนะครับ ว่า หามาจากไหนครับผม ตรงนี้ผมสั่งมาจากออนไลน์นะครับผม นี่ครับเฟืองสามสิบสามฟันเดี๋ยวถ้าจะเอาเดี๋ยวผมจะวางลิงก์ ไว้ให้นะครับ เป็นเป็นร้านใน Shopee นะครับ ถ้าถ้าอยากได้ถ้าสั่งใน Shopee บ่ได้เดี๋ยวก็ทักหาผมก็ได้นะครับผม นะครับ ไปต่อเลยครับ ส่วนตัวนี้นะครับผมเป็นลูกบล็อกเบอร์สิบเจ็ดนะครับ นะครับ ลูกบล็อกเบอร์สิบเจ็ด เห็นไหมครับ ลูกบล็อกเบอร์สิบเจ็ดนี่ ผมไปได้มาอยู่ตลาดคลองถมนะครับ ที่เขาวางกล่องขายนะครับ ตัวนี้ก็ ไปได้ราคาหลักสิบหรอกครับ พี่น้องครับสิบกลางๆนี่แหละครับ ราคาผมก็บ่ จำบ่ค่อยได้ แต่ว่าแค่หลักสิบนะครับ ส่วนบล็อกไฟฟ้าผมใส่ของโอซุกะครับ ตัวนี้แรงขันออกอยู่ที่แปดร้อยนิวตันนะครับ พี่น้องครับ หกร้อยก็สิบ่ออกครับ ต้อง อันนี้หน่อยหนึ่งครับ ต้องแห้งแหน่จักหน่อย นะครับ นี่ครับที่ผมใส่รุ่นรุ่นนี้นะครับ นะครับ ครับผม ตัวนี้ผมขันออก นะครับ ครับ ประมาณนี้แหละครับ มีแค่นี้ครับ ตัวนี้ก็ วิธีวิธีเอาเข่านะครับ ก็เป็นแบบแบบนี้มันบ่ครับ ให้เห็นกันชัดๆเลยนะครับ เป็นแบบนี้ แล้วก็เอาเฟืองสามสิบสามฟัน ลูกบล็อกเฟืองสามสิบสามฟันใส่ แล้วก็ ตัวนี้ใส่ลูกบล็อกใส่นะครับ นะครับก็คันออกนะครับผม นี่ครับ ก็มีซ้ำนี้ นี่ครับซื้อมาแค่สองตัวนี้ใส่ยาวๆเลยครับผม เฟืองสามสิบสามฟันนี่ ใส่ของ รถยุโรปก็ได้เด้อครับพี่น้องครับ นิสสันก็ใส่ได้นะครับนิสสันนาวาร่าเฮาเนี่ย ครับผมตัวนี้ใส่ได้หลายหลายรุ่นอยู่ครับ ครับ คุ้มอยู่ดอกครับผม ซื้อเฟืองสามสิบสามฟันตัวนี้มาใส่นะครับ ลูกบล็อกก็ไปเอาตามตลาดนัดก็ได้ครับ ลูกบล็อกเบอร์สิบเจ็ดนี่ กองเต็มหมดละครับหลายโพด ครับผมก็ประมาณนี้แหละครับ แนะนำกันไปก็เห็นถามมาหลายเรื่อง ประแจเรื่องลูกบล็อกที่ว่า ขัน มูเล่ไดชาร์จตัวนี้ออกนะครับผม